สวัสดีค่ะ เปิดบ้านกับ INTERHOME วันนี้นิชาจะพามาชมโครงการบ้านฟ้าปิยรมย์เลคแกรนด์เด วงแหวนลำลูกกาคลองหก บ้านหลังนี้เป็นแปลงหัวมุมนะคะ อยู่ตรงข้ามกับสวนสาธารณะและ lake ขนาดเล็กค่ะ เป็นบ้านสวยสไตล์นอร์ดิก พื้นที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยสามสิบ ตารางเมตรค่ะ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนอนแม่บ้าน และ หนึ่ง ห้องน้ำแม่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมในบ้านกันนะคะ เชิญค่ะโรงรถสามารถจอดรถได้สองคัน ต่อเติมหลังคาและปูกระเบื้องด้วยค่ะ เข้ามาภายในบ้านนะคะ ตกแต่งสวนสไตล์อังกฤษค่ะ มีศาลาไว้สำหรับนั่งเล่นพักผ่อนชมสวนร่มรื่นนะคะ พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ ติดกับสระว่ายน้ำนะคะ จะมีมุมนั่งเล่นพักผ่อนสำหรับปาร์ตี้ในครอบครัวแบบ outdoor บ้านหลังนี้สวยน่าอยู่มากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เคยลงหนังสือบ้านและสวนด้วยค่ะ ตกแต่งสวยน่าอยู่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ เราสามารถเข้าได้สองประตูนะคะ ในส่วนของประตูที่จอดรถแล้วก็ประตูหน้าบ้านตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาในส่วนแรกนะคะ ก็จะพบในส่วนของโซนรับแขกค่ะ ถัดมาจะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ อีกมุมนึงเป็นมุมนั่งเล่นค่ะ สวยทุกมุมมองเลยค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ สามารถเข้ามาทางประตูที่จอดรถได้ด้วยค่ะ เป็นอีกมุมในส่วนรับแขก หรือจะปรับเป็นห้องนอนชั้นล่างได้นะคะ เชื่อมมายังห้องเด็กค่ะ เป็นมุมอ่านหนังสือของเล่น ห้องครัวแยกเป็นสัดส่วน Built-in Counter สีฟ้าน่ารักมากๆเลยค่ะ เชื่อมจากห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นส่วนต่อเติมในส่วนของซักล้าง สามารถตากผ้าในร่มและกลางแดดได้ค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งมีโซนอาบน้ำค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมชั้นบนกันนะคะ เชิญเลยค่ะขึ้นมาชั้นบนนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นส่วนของ Master Bedroom นะคะ วางเตียงขนาด King Size ได้สบายๆเลยค่ะ พร้อม Built-in ตู้เสื้อผ้าเชื่อมไปยังห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่นะคะ จะมีระเบียงนั่งเล่น ไว้สำหรับชมสวน ร่มรื่นค่ะ มองเห็นวิวสวนสาธารณะ และมองเห็นเลคด้วยค่ะ ห้องนอนที่สาม มีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะคะ เชื่อมต่อไปยังห้องสันทนาการขนาดใหญ่ เข้ามาในห้องนี้นะคะ จะมีในส่วนของออกกำลังกาย โต๊ะพูล ห้องเกม ไว้สำหรับปาร์ตี้สังสรรค์ภายในครอบครัว รอบๆจะเป็นกระจกโล่งโปร่งมองเห็นวิวสวนด้วยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมภายในบ้านกันแล้ว บ้านอบอุ่นตกแต่งสวยน่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะ โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนลำลูกกาคลองหกค่ะ ทำเลดีการคมนาคมสะดวก ใกล้ทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกตะวันออกลำลูกกา ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามศูนย์ศูนย์สี่ ถนนนิมิตรใหม่ค่ะ โครงการนี้นะคะมี sport complex ขนาดใหญ่ มีสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิก และใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ อาทิตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ กรมที่ดินสาขาลำลูกกา โรงเรียนเปรมฤทัย โลตัส บิ๊กซีค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้นิชา INTERHOME ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ